โอ้ย วันนี้มีทั้งหมดร้อยห้าสิบทุกวันงามๆเป็นยืนรอวัดนี่นะครับ รอรอหันคนที่เจ้า จากร้านโซซิงนะครับหน้าตะวันแดงแล้วก็น้ำดื่มจาก
ภาพชัดมันปั๊บ เวลาเขาถ่ายถ่ายตอนถ่ายวิดีโอเนี่ย
สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็หวังว่าเรา ทหารนะครับของ เชียงรายนะคงจะได้มีโอกาสรับใช้พี่น้องประชาชนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
เอ่อทางกองแพทย์นะเจ้าจากเทศบาลนครเชียงรายนะเจ้า จุดได้เลย แต่ถ้าอยู่ตั้งหลังๆก็ ต้องฟังนะเจ้าใจเย็นๆใจเย็นๆเจ้า เอากลับบ้านได้เลยนะเจ้า
ครับ กินให้อิ่มนะครับ
ใครที่เพิ่งมาถึงนะครับ มาคัดกรองนี่ก่อนนะครับ นะครับคือพันเอกไพโรจน์ยวินชาญนะครับ รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ด ที่เป็นตัวแทนของผู้บัญชาการมณฑลนะครับ มามอบ นะครับเมื่อคัดกรองเสร็จนะครับ ไปต่อแถวแล้วก็เว้นระยะห่างนะครับ ประมาณหนึ่งเมตรถึงสองเมตรนะครับ เพื่อลด การแพร่